สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญตรงใจกลางเมืองปิสเปนนี้ก็คือเป็นซิตีฮอล์นะคะอยู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหอนาฬิกาอยู่ข้างบนนั้นนะคะและตอนนี้เราก็กำลังจะเดินข้ามไปที่โบสถ์ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะโบสถ์นี้ก็จะมีสีแดงอิฐสวยเด่นเป็นสง่าตามกันมาเลยค่ะโบสถ์นี้มีความสวยงามลงตัวมีตึกราบฟ้าอยู่ด้านหลัง ดูแล้วก็กลมกลืนกันดีนะคะสวยงามดีค่ะอีกประมาณ10นาทีโอ้10นาทีโอเคโอเค we have a chair ท้องฟ้าสีฟ้านะคะฟ้าเมืองมิสเตอร์เริ่มจากในตอนเช้า10โมงนี้นะคะพวกเราก็มารอรถบัสอยู่แถวๆใกล้บ้านของพวกเรานี้นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมานั่งบนรถปัรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะก,ก็ว่างเยอะแยะเลยค่ะแล้วที่สำคัญนะคะเบาะนุ่มสบายดีมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เดินมาเดินไปอยู่ตรงซิตี้ฮอล์นี่แหละเพราะว่ามันดูสวยงามนะคะมองขึ้นไปสูงๆก็จะเห็นว่าเป็นหอนาฬิกาอยู่ข้างบนสุดนั้นนะคะ ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาอยู่ด้านในอาคารของซิตี้ฮอล์แล้วเพราะว่าพวกเราจะขึ้นไปดูมิวเซียมนะคะหรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ด้านบนอยู่ชั้นสามนะคะตามมาเลยค่ะจริงๆแล้วก็มีลิฟต์ขึ้นไปนะคะแต่พวกเราไม่ขึ้นลิฟต์นะคะเราก็บอกคุณสามีฝรั่งว่าเราจะขึ้นทางบันไดนี้นะคะเพราะว่าอยากจะเดินขึ้นไปชมความงามของสถานที่ตรงนี้ไปด้วยนะคะ ตรงบันไดทางขึ้นนี้ก็สวยงามดีมีความคลังดูแล้วก็สวยมากหมอหมอคอตอนดินลอดไม่เยอเหรอลอดเมเยอนี่ <I S 1> ใครอะเซนติโาดูนอร์คออฟสตาร์ออฟสตาร์ ้างในนี้เขาก็บอกว่าเป็นออฟฟิศของลอร์ดเมเยอร์นะคะหรือว่านายกเทศมนตรีค่ะนี่ก็มีป้ายสัญ,ญลักษณ์ต่างๆเอาไว้ตอนนี้เข้ามาถึงมิวเซียมแล้วนะคะนี่ก็เป็นรูปภาพที่ติดไว้ฟ้าผนังนี่ค่ะก็เป็นรูปภาพสมัยก่อนเก่านะคะที่ติดเอาไว้ตรงนี้เดินกันต่อไปเลยค่ะ That's where, yeah. we turn yeah. around, yeah. Yeah. that's the bridge and we turn that way, this is the a going to be the yeah. The scene, but then it's not so That's not. Yeah, yeah. seem to be the picture yeah. in the mm -hmm. <laughs> The picture yeah. about uh, the people, life in the past. Yes, yes. Thanks. that's good. Okay. They'll try look at four Thai. Maybe this Thai or oh, Indian. I look for Thai. I don't know where it's here. Yeah. I want the shop. At home? Yes, come there, fam. Yes. What, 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 what is this, dear? Can Last. you tell me? It's a must lamp on the ship. Oh, on the ship. Must. Yeah. yeah. If uh, I, I see that somebody said that if sale like this uh, is uh, expensive also mm -hmm. because it's ancient. Yeah. Yeah. So like you got me, yeah. it, <laughs> two at home. <laughs> oh, at that time you work at that. Yes. Yes. No. Give it. Okay, Okay. <laughs> <laughs> We were, at, i don't think people, that was an issue back then, i, there. <coughs> I and house, yeah, and up to release it themselves because no one would do it we, international we dog Record companies and music magazines around the world. They had a distinction, they had the distinction between the first I think outside of the United States. They did it for all the English bands, you know, Sex Pistols, bands, all those other things. So, and received such an extraordinary review that EMI Records in London... Run the EMI in Sydney and said, What are you doing about this extraordinary band in Brisbane called the same? They said, We've never heard of them, so they mustn't be any good. I tell you, I'll just remember, I tell you what, sometimes I don't always earn anybody good. And so that will force you to recall you, so you'll slowly come shortly. เพระาะว่าเจเป็นคนชอบขวานออชอบ,ชอบขวมีดอือมมอเตอร์ไซด์มอเตอร์ไซค์

The name of around um, oh. here is uh, okay, come to this Brisbane City Council. Mm. Okay. ตอนนี้พวกเราออกจากซิตี้ฮอล์มาแล้วนะคะก็พากันมาเดินริมถนนนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมค่ะสวัสดีค่ะยางไปก่อน